สวัสดีครับพี่น้องทั้งช่อง Ed ผีเจ้าป่าครับเอาบอก Ed ผีเจ้าป่าคลิปนี้ครับอำเภอเลยอยู่ผลแล้ว จังหวัดเลยผลแล้วเอาน้องพวมมายังไงเนี่ย
อะไรไลฟ์สดใช่ไหมคะ
คลิปค่ะ
มาอัน
เอามาแต่งหน้า
อ่า
มาแต่งหน้าให้น้องเอิญ
ว่างงานพอดี
อ๋อ
แต่งหน้าให้เมย์ฟรีมามาคิดตังค์น้องเอิญแล้วก็มาแต่งให้เมย์ฟรี
อุ้ย อย่าเป่าเบาไป เบาไปให้เนาะ
วาย เออว่าไป
เอาไปโหลดระดับเจมี่
อ่า
ปวดมาไล่หัวแรงเพื่อน
โอ้เคยได้กินกับพ่อม้าน้ำแดงใช่ไหม
งัวจน
เตี้ย
เจมีบาทเดียวไหมล่ะ
กระเพาะงัว
อืม
ก็ได้มันขาดต้อง
เออใส่ส่งคู่คือย่านเจ้าเขาว่าบ่เปลี่ยนกันเนาะ
เออ เออเพิ่นก็ได้ใช้ส่งกันคู่แท้เนาะจังอย่างนี้ก็
มันยางเอาอยู่
เจ้าก็ได้เนาะเพราะยังหิวเขาว
อะไร มื้อนี้สถานที่อาจจะคับแคบไปหน่อยนะครับ พี่น้องสถานที่คับแคบนะครับ จอดรถไกลๆพุ่นได้ขนของมาทางหลังนะครับน้องเอิญมานี่ก่อนน้องเอิญน้องเอิญมานี่ก่อน มานี่ก่อนน้องเอิญมานี่ก่อน
แล้วก็มาแต่ง
คือแต่งตัวสวยแต่ว่าวันนี้ไหม
เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือแต่งตัวสวยแต่ว่า
ค่ะ
วะ
ขอบคุณค่ะ
คือแต่งตัวสวยแต่ว่าวันนี้ไหม
ธรรมดาเนาะคนสวย
เอ่อสวยสำคัญนะคะ
ไปไปไปเอาของก่อนก็มาหูมองอยู่แล้ว
เมฟผัวมึงใส่กูเลยเต็มเลย
จะใส่นวมเหมือนมันเขีย
ไม่อ่ะ
ใกล้แล้ว
มันคือยังอันไปแต่เพียงโซ่ไก่เพียงไก่ตีไปหลอดตีไม่แย่นหอยขมโอ๊ย
ว่ามึงไปเฮ็ดบังเกอร์ได้บ่วะ
บังเกอร์ใช่เลยนี่โอ้ย เขาเอามาใส่ขาไปใส่ห่วงเด็ดเนาะ
ได้เป็นส่วนเฝ้า
ส่วนเผาสุรูเอาคือฝันเลยก็ได้
จ้าบ่แหลม
อืมครับนี่เดียนย่างไปย่างมาว่าหันนี่ได้น้ำมากินไอ้กระเพาะ
ไปไปรอ
เฮ้ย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 
รอแฮงมันยังคาคืบ
มานี่
มองรออาหารคาคืบรอพลัง
มีมึงบัน
ไม่หยัง
ลืมกู้บ่วง
บอกใส่
หลังหนึ่ง
มานี่
ใส่
นั่งไหนมานี่
มาอะไรอ่ะ
เอามาเห็นหน้าเฮาก็คือคืดบาแต่สิไปมาไล่รถติเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่ได้เอินมาเอาเงินบอก
เอาเอาก็สิให้อยู่แต่ว่าอั่นให้เว้าก่อน
บอกอีหยัง
คือวางสิอันนั่งอยู่ไส
อยู่แถวๆนี่ล่ะ
ฮะ
อยู่แถวๆคุณ
แถวใดอันนั้นคือว่าแถวนี้คือแถวพุ่น
เห็นเต็นท์บ่เห็นระหว่างสีส้มกับสีแดงบ่เห็นเต็นท์น้ำเงินอยู่กลางบ่นั่นล่ะตรงนั้นล่ะคือเต็นท์ฉัน
บ่ บ่เออบ่หยังดอกฉันสิย่างไปตีง่ายน่ะนะถ้าเขารู้จักหมองแล้วมันยังตีบ่ถึกเป้าเออบ่
ไอ้ให้
ได้ยังไปอมหัว
ผิดเป้า
เจ้าได้ยอมบ่ผม
หมูล่ะ
คือมันแดงเอง
เธอมารถบ้านบ่
บ่
เออ
มารถบ้านบ่
เอาว่าคันสีแดงเย็นคือสิ
ขวางอยู่ไสบัด
ของอีหยัง
ขวางคือว่าเขารถบ้านจอดไกลแท้คือวางซั่น
จักแล้ว
ฉันเอาของไว้รถคอตูม
บ่ก็เลยเอาอยู่นี่ได้ไง
แต่ว่ากระจกแตก ก็เลยเดี๋ยวไปซื้อกระจกใหม่
นั่นไม่ใช่แล้ว
ไปเจอเมืองลังไฟนะเพราะว่าเอาตีนเหยียบไว้มุนนี่เลย
โอ้ โอ้แบบ
ฉันมุนเอเล่
มันมันแตกแบบแบบว่าเป็นแตกแบบปังใช่ไหม
เอาฤดูกาลนี้ข่อยซื้อลังสามเที่ยแล้วบ่ทันปิดฤดูกาลอยู่
โอ้ ฉันเลยแตกเพียงมากสิเลย ฉันเขียนแล้วว่าห้ามโยน ห้ามโยน
บ่แม่นโยนบ่โยนก็บ่เป็นหยัง
เอาไม่ได้โยนค่ะแค่วางแรง
ต้องเอามันเตียงกันไหมเตียงกันเตียงกันขึ้นไปมันมันเอาอันนั้นเอาฟิวเจอร์บอร์ดมายิงใส่ฝามันเป็นซั่นเขาเจ้าว่า
แม่มัน เอา เอาเสลียงเอาลงเลย
เออฟิวเจอร์บอร์ด
บ่บ่ขึ้นเสลียงดอกมันนี่อันนี้ ฉันกายมามานี่ฉันเห็นอันผลไม้ที่เธอชอบ
นี่อย่างวะ
กล้วยและก็มะพร้าวนี่อยู่แถวนี่แหละฉันยางมาเมื่อนี่กล้วยวางมาแต่แซ่บแต่แซ่บ
ฉันกินเบิร์ดแล้วฉันกินเบิร์ดแล้ว ฉันซื้อกินน้ำเบิร์ดแล้ว
กล้วยน่ะ
แม่น
มะพร้าวกินไป
เพราะว่าจะเป็นกล้วยบักข้าวอีหยังฉันกินมาเบิร์ดแล้ว
บ่มากระเบากินไปมากระเบา
กินแล้วว่าจะมาเพื่อเธออยู่
เอ๊ะคือบ่ขนคือบ่เขินว่ากันกินแล้ว
เอากับคนพันเนียนเนาะลิงพันเนียน
ว่าไอ้ลิงพันเนียนปะนะปะนะลิงพันเนียนใช่จุ่มจามบัดนี้ของหอดไปแม่เธอวางไหนโทรไปถามไป
ของอีหยังอะ
เอาเฮาส่งของให้เธอแม่
พอแล้ว
บ่คือบ่เห็นโทษคือบ่เห็นแม่เธอโทรมาขอบคุณฉัน
อ๋อถ้าว่าสำคัญ
เอาอย่าอำแหม่
ถ้าว่าสำคัญ ถ้าเป็นไผ่อะ
ฮะ
ถ้าเป็นไผ่อะ
เอาก็ถ้าญาติอสูรเนาะลูกเขยเนาะเอ้ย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 เอาอย่างนั้นนั่นแล้วนั่นนี่มาจับห้องฉันวิอ้ายพี่น้องบ่เอาจะได้มือเฮ็ดกรรมจังซี่แม่บ่อยากจับสักทีคือเห็นมือมา
บักพวก
เอาเอาเดี๋ยวพาโยน
บักพวก
มานี่
มานี่ก่อนกูสอบถามอีกกันนะ
เออ ถามดู
มึงไปตัวลูกเขาเจ้ามาอีกแล้วเห็นบ่
<laughs>
บักนี่ มึงว่าญาติมึงบาปมึงตายไปบักนี่มันได้ปีนต้นดอกต้นมึงเหี่ยวน้ำอ่ะ
เออ มันสิเห็นหยัง
เขาอยู่ขุดหลุมฝังเลยมันเถอะ
เออ
คือมันสิใส่คำใส่เว้นสัตว์นี่มันสิใส่บ่เบิด
บอกกับทางไฟฟ้าเขาอีสวดซอดเอา
บ่ได้มันจะเต้าไป
<laughs> นางแต่จอบแต่การคนทางน้องอะไร
นี่นี่มานี่ นี่แต่งตัวขึ้นมันนี่
พระเอกทั้งไหนล่ะเนี่ยเออพระเอกมาแต่ศิลปินผู้ไทย
พระเอกศิลปินผู้ไทยเพิ่นมาเรียนนำ
เออเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
งาน
บ่แม่นเขาเจ้าฮู้จักกัน
บ่บ่เพิ่นเพิ่นเป็น FC กัน
เออเป็น FC กัน แม่งหลอด
อิหยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นนักเรียนหนูก็ต้องมี
เออ
มึงนั่งใส่บัด
เด่น
โอ้นั่งใส่นั่งก็แบบว่าเฮ้ยน้อยนึง
เอาอย่าไปเฮ็ดน้อง
โอ้ยเห็นลูกกูได้สัวเห็นว่าหัวมันขวาก็ได้
อย่าเห็นว่าดีคุ้มหัวเลย
คือซื้อมากินได้ของแท้ไอติมเรียกรวบเรียกรวบอยู่แท้
อ่ะพี่อ่ะ
บ่
ประมาณมาสบายยังไงเจ้ากินน้ำ
บ่เอ้อ
พวกพวก
เช้าเฮ็ด
พวกกูถามเนี่ยเจเขาแต่งตัวมั้งไหน
มึงเบิ่งกูไว้โลด
เนี่ยเป็นกันแล้ว
เนี่ยเขาเฮ็ดจังซี่ติซุมนั่นเขาใส่จังซี่ติว่าจังได๋เฮาสิใส่รองเท้าคือเขาได้ล่ะ คือบ่มีรองเท้าคือเขาใส่
อุ้ยใช้แมนเกือบบูด
ไว้ตื่นโอ้ยหนูตะเภาหนูตะเภาแก้ว
ไม่ไม่ใช่ ไม่รู้จักเหรอ
เจ้าหนูตะเภาแก้วมานั่งทำไมตรงนี้ <laughs> เจ้าหนูตะเภาแก้วไม่อย่างมึงบอกพื้น FC ทีคือซ้ำกัน มันบอกพื้น FC ได้พี่น้อง
เพิ่งรู้จี
เออ
เขาว่าอั่นไปหาสีเขียวมันขาวเท่ากันยังไม่ทวงคนเขาว่านั่น
เต้
เออ เขาซ้ำกันนั่นนี่
เอาก็เรื่องของฉัน ฉันมักสีดำเออ
เออเรื่องของฉันฉันเป็นหนู
ก็เรียกของสันนะ เออ
เออฉันเป็นหนูแต่พ่อเกี้ยว
เออเรื่องของฉันจะเป็นตะเภาแก้ว
อ่า อีอหย่างนี่
โอ้ย
บักกวกังเออ
นี่แล้วมันจะเป็นตัวนี่แล้วมันว่ามัน
หัวเปเป
ยังไง
ดากปลาเปเปแล้วยังเสียบักกวกัง
เตี้ยบ้านปลาเข้าตัวหรือปลาบึก
ปลาข้าวคือยังเจ้าครับ
เตี้ยเนาะวานต่อไป
ว่าตัวง่ายปะครับไฟเนี่ย
<laughs> ฮะตัวตัวผู้มีสายไฟยาวไหมไอ้สายไฟบ่ยาวปานใดตัวน้ำพาไฟก็ได้ตัวเออตัวน้ำลุงตู่นี่ นายกมื้อนี้ว่าท่านได้ย่างเลาะนะครับ เออมาก็เลยนั่งเพราะว่าปวดขาพี่น้องนะครับ ก็เลยนั่งซะวันเดียวบ่นั้นจังสิเลาะนั่นเด้
เออ
อย่าให้เราเสียงมาหลายมันเหลี่ยมตาไปหันละพ่อไปหันละบ่ต้องหันมาหรอกมันเหลี่ยมตา ครับนั่นล่ะซองเซตะมูเจ้ารถอ่า
นั่นไปใส่ล่ะแฮมสเตอร์ไหม
ไอ้แฮมสเตอร์น้อยแฮมสเตอร์ มาไปบุนี่เออมาแล้วละ
ไปทาเกือบอยู่
อืมมานี่กะรับเชิญนะครับ บนเวทีของทีมงานเพชรลำเพลินนะครับ รับเชิญน้องต้อมอ่าแสงจันทร์ตอนนี้ก็เดินทางขวมขวงมาฮอดหลังหานเวทีหมอลำเพชรลำเพลินอยู่
โอ้
จังหวัดกรุงเอ่อขอนแก่นแล้วนะครับอยู่อั่น
เดินทางมาใส่ข่อยก็เห็นเราอยู่วงตลอดนี่แหละ
ประเทศไทยแล้ว อะต้อมแสงจันทร์ว่ามันต้อมแสงอาทิตย์เออต้อมแสงอาทิตย์มันอยู่นี่ตลอด
ไม่เห็นยืนเด็กดีกีตาร์อยู่นี่
นั่นละอ่าทีมนักดนตรีไฟอ่าทางทางเฮาเขาเจ้าก็ติดตั้งอยู่นะครับพี่น้อง อืมเดินทางมาแล้วไปอ่าพระท่านซื้อบัตรจองตั๋วกับฝากพี่น้องนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเขากุ้มปิดนะครับเอ่อเพื่อเป็นแรงใจแท่งให้ทีมงานนะครับเมื่อแรกนี้นะครับสิเป็นไดจวดระเบิดมั่นมวนมั่นห้านะครับเล่นอ่าสองทุ่มไปฮอดตีสองครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งน้ำกัน มาเคลียร์น้ำกันวันต่อไปผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจกันเลยพี่น้องผู้ใดมาอยู่ไกลก็ซื้อบัตรเขากุ้มปิด ต้องซื้อครับมันจะไหนก็ได้จะว่าบ่ซื้อนะครับ เออ
ไฟบังคับตัว
คือไฟบังคับมานะต้องซื้อเลยวันตัวอันบ่ซื้อก็คือว่าพี่น้องบ่ซื้อนะ
คันพี่น้องบ่ซื้อก็แสดงว่าพี่น้อง
บ่ซื้อ
บ่อยากเมือง
เอออันเพื่อ
ถ้าพี่น้องอยากเมืองพี่น้องก็ต้องซื้อ
นั่นล่ะ
ถ้าพี่น้องมาซื้อก็แสดงว่าพี่น้องบ่อยากเมือง
ก็หากว่านั่นล่ะสวัสดีค่ะ
โซลี่ปิยพร
พี่เห็นเต็นท์พี่เล็กไหม
ฮะพี่เล็กนั่งอยู่
อยู่ข้างเต็นท์พี่รถเมล์นั่น
อยู่ในใน
พูดน่ะฝั่งนู้นแหละ
หนูก็ย่างย่างตรงไปเลยย่าง
ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
จ้า
ตรงไปอะอยู่ฝั่งครัว
จ๋า
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าเอานี่นะครับน้อง
เอาเดียว
เอาน้องเสื้อเรียกับมาฮอดแล้วน้องอย่างไรอะไรคนกับมา เดินทางมาถึงแล้วนะครับกำลังสิแต่งหน้าแต่งตา
แกก็มาฮอดแล้วเด้อน้องแก
อ่ะน้องเสียกับหูเห็นแตะรู้แล้วล่ะหนังหนานี่เห็นว่ามันเอ่อเขาบ่คอยถามหาไปไหนดอกหนังหนาจังสิ
ไอ้ ไอ้ไอ้นั่นมาแล้วบ่ฮือ
ไหน
ไอ้เพิ่นเขียวดำๆนะ
ไอ้เจ้ย
โอ้อันเป็นบุคคลที่คนถูกถูกลืม
อ๋อ
ว่าว่าไป
เป็นบุคคลที่สาบสาบบุคคลสูญหายนะคันแม่นคันแม่นคันแม่น
เอาไว้ทีหลัง
คันแม่นมรณภาพไปเขาก็บ่แจกเขาหาบ่บ่ก็อยากเขาสากเขาบอกมาส่ง
เออ คือวางสั่น
ไว้ถิ่มนะ
โอ
บุคค้ลสูญหายนะ
บ่คนสาบสูญ
เออสูญหายสาบสูญไปเลย
โอ
แต่ว่าอันไอ้นี่กระตาเราก็ค่อยหมายไว้อยู่เด้อคิดว่าอยากอยากได้อยู่
้ อิหยังก็
จองไว้นะ
ฮะ
จองกระตาเราไว้นะไอ้อะ
จองแม่มเลยบ่ท่านตายอยู่
เขาจองข้ามหมาก
อ่า
เอาปันกูกันไปก่อนแล้วเนาะมันจังยืน
เออว่าไปเงินมันจังยืนนั่นแหละไอ้ปิงกะวางสิแหละบักแซกกันน่ะเราได้ตายอยู่หั่นน่ะเว้าหยอกกันสิแหละพี่มันจังยืนพะนะว่าเออแม่นอยู่ตัวอายุให้เฮาไปน้องๆแล้วว่า
เออเขาเขาเขายี่หลีเขายี่
ไว้บัดพ่อเออเห็นแต่พ่อท่านได้ออกกระดูการซ้ำตัวไตนี่จากกัน
นั่นถ่ายคลิปลบมาอีกเลยเด้อย่างไปใกล้ๆ ลบถ่ายคลิปแล้วก็ย่าง
วันที่เก้าอ่อนซ่อนเลยแล้วเราวันที่สิบอ่อนซ่อนเลย
นั่น ออนซ่อนหยัง
คือว่าน่ะถือไม้
มีซีรีส์เลย
เออเมสซี่ดีเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนนะครับพี่น้องคนที่มาถ่ายคลิปเฮานะครับ
มาจอดจงทางนี้เด้อพี่น้องเนาะ
นั่นคนคน
อยากเตะปาก
คนที่อยากมาถ่ายคลิปอะนะคือแบบว่า
ไอ้หยัง
อันเบิ่งเอาซะอันรถอะนะล่ะ
เอาขึ้นมาสัตว์
คือคือขี่ตรงมาแล้วนะนะบัดนี้งอกลับอะนะเออขี่ตรงไปแล้วเลยไปแล้วนะนะแต่ว่างอกลับอะนะเห็นเฮานางถ่ายคลิปนะอยากมาถ่ายเฮาน่ะนะ
เอาขึ้นจะบอกคาเก
โอ้วันต่อ
บ่ได้ดังปานนั้นนั่นจะมาบอกคาเก
โอ้ยอย่ามาเด้อเปิดลำโพงอยู่กับพ่อไผ่ค่ะพ่อไผ่เปิดดังกระดังท่อนละ
เห็นมาแซกมึงอยู่ข้างกูเป็นบ่อ่า
วันนี้เช้าจากพันชิปนี่ล่ะค่ะ
โอ้โหมาคุยแท้
เฮ้ยมาว่าแล้ว
ก็นั่งอยู่ซื่อไทยอยู่นี่ก็ได้หาคลิปแล้ว
นอนตะนัง
บ่ละ
ไปอยู่บ้านอยู่ซ่องในไทยว่าก่อยคลิปมัน
กูอยากอายุ
ไทยจักคลิปจักคลิป
โอลิเซ่
ไม่ได้ไทยมันได้ไทยอีหยัง
เอ้ยเรามันกินมีเวลาไทยยังคุณเฮ้ยบ่อยากเบาบ่อยากพากหนังหมาหอน
เออ นักดนตรีของก็มาฮอด
ก็ได้เชื่อมได้ต่ำตัวนะเชิงไอเชิงนอ
อ่า
เมื่อนี้เขามามาดอกเสียงเป่าผู้หญิงนะเขาแต่ผู้ชาย
เอาเมื่อยเขาหูจักแตะกอนเธอพูน
ต
เอีอ เขาทักถามแต่เธอว่าท่านไหนเว้าพุ่น
ตีเดียว
ทักถามแต่เมื่อคืนแล้วว่าหนูไม่ได้ไปค่ะพี่พะนะเขาว่า
เออ เขาว่ามาน่ะเจ้าไปอดหัวเขาข้างไร โอ้ยทุเรศกันมาแชร์ไอ้เพิ่งเนี่ย
ให้ไปน้ำแน่เด้องาน
อันเมื่อแรกนี่มุตุเรนตลกอันเลี้ยงอันหน้าดากท้องแต่ว่ามุตุเลนสังเกตว่า เกเนี่ยเขาสิใช้ยังไงแต่งตัวจังไหนเขาสิทำตัวแบบไหนน่ะนะ
เอา
มึงก็สอนกูแน่กูก็บ่เคยเปลี่ยนแล้วอีนี่
เอาเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนั่นแหละเขาก็ใส่เที่ยเลยล่ะ
เอาก็ ก็ยังว่าก็บ่ได้ว่าตัวเปลี่ยนไอ้ก็ถามตัวซื่อตัวฮู้จักบ่ตัวฮู้จักบ่น่ะนะคันฮู้จักก็สอนตัวอัน
เออ ข่อยสิบอกให้แน่การเป็นเกย์เนี่ยนะข่อยสิบอกเจ้า
บอก
แต่ว่าข่อยไม่ได้เปลี่ยนนะพี่
บ่
ข่อยสิบอกเจ้าไว้ นั่นไปถามแดนเซอร์นั่น
จะมาสังเกตดูเขาแจ้ง
อัน แซกนกกดหอยกับมาได้ไหมนี่ นกกดหอยไหม
แม่รถไฟสิมาตามกันติแซก
เนี่ย
กูเห็นอยู่กันกูเห็นอยู่นะติดพอพญาตัวชู
เอาจานนี้ครับ
ว่าเอาสวัสดีครับ อาจารย์ซ้อเสียสมบูรณ์ตัวนี้
เงินเฮาอยู่ไส
ป้าเขาก็เห็นตัวเป็นๆสดๆร้อนๆคงจะคงจะเกิด
จานซ่ากับเสียอินซี่
โอ้ยเจ้าก็เว้าคือปลาคอเนาะสดๆมานี่ไหม
นั่งอยู่เฉยครับมื้อนี้
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก
คนละสนกันเลย
ไอ้แอด
โอ้ย
บ่เป็นหยังวงการนี้เขาเข้าใจกัน
เอออายุไกลไปเขาก็จ้าหากันคือคนคิดฮอดกันนะนะเนาะอืม
แม่นวงการนี้เขาเข้าใจกันแม่น
น้ำหาเฮือนน่ะนะ
ครับผม
หาเงี้ย
โอ้ย
พวกเราลาบัดนี้
อย่างพ่อเราคนสองเงี้ยเนี่ย
อ่า
พวกเราลาไว้อยู่นี่
กินข้าวแล้วติละ
กินแล้ว
เด้ได้หยังมาสู่เขากินล่ะ
ฮะ
ได้หยังมาสู่เขากิน
โอ้ยบ่ได้สู้กันยากเห็นหน้ากันก็อิ่ม
เขาบ่มีงานจริง
บ่
เขาว่าง
มันที่ยิบ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ไปพอคลิปหน้าช่วยกันดีพี่เจ้าปากฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออ
เพื่อว่าพลาดในคลิปต่อไปนะครับผม
แม่น
สวัสดีครับขอบคุณครับ
มานี่หลังจากที่มาก็ยิ่งเงาเลยบัดนี้.